เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกันต่อ เมื่อวานพูดถึงเรื่อง ความบริสุทธิ์ใจ ความ ทำด้วยความบริสุทธิ์ด้วยมโนกรรม อันดี มันก็เข้ากับ กุศลกรรม คือรากเหง้าของความดีทั้งหลาย มีอะไรมีอะไรบ้าง ก็มี อโลภะ อโทสะ อโมหะ อ่า เห็นไหม คราวนี้ อโลภะก็คืออะไร อโลภะก็คือความไม่โลภ ไม่อยากได้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ใน ใน อ่าในของทั้งปวงนะ แต่ว่าหมายถึงว่าไม่อยากได้ในของของคนอื่น ของที่ได้มาโดยไม่ชอบ ไม่อยากได้ ได้มาโดยการ ไม่บริสุทธิ์ใจ เห็นไหม ยังไงก็ไม่พ้นความบริสุทธิ์ ได้มาโดยความไม่บริสุทธิ์ใจ ได้มาโดยการ แสวงหาในทางที่ไม่ชอบ เช่น ไปลักขโมยเขามา อย่างเงี้ย เป็นอกุศลมูล เป็นอโลภะ คืออโลภะก็คือเรา เรา ทำตรงกันข้ามกับ กับ อ่า ตะกี้พูดเรื่องอะไร อโลภะก็คือความไม่โลภนั่นแหละนะ สับสนเนี่ย สับสนตัวเองดิ คราวนี้ก็มา แล้วแล้วก็มีการบริจาคทาน เห็นไหม คือ คือการบริจาคทาน มีความเมตตา รวมอยู่ในนั้นหมดอะนะ รวมอยู่ใน อโลภะหมดแหละนะ คราวนี้ก็มา อโทสะ คือความไม่โกรธ ไม่โกรธ ไม่เคือง ใครทั้งนั้น ใดๆทั้งนั้นนะ มีความเมตตา รักใคร่ผู้อื่น ไม่เบียดเบียนเขา ไม่กลั่นแกล้งผู้อื่น ทำไปด้วยความชอบด้วยด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์อีกอะเห็นไหม บริสุทธิ์ใจ นะ ทำโดยโดยบริสุทธิ์ใจไม่กลั่นแกล้ง ช่วยเหลือเขาสงเคราะห์เขาได้ในยามในบางโอกาส เอื้อเฟื้อ ได้ตามกาลเวลา โมทนาเมื่อเขายินดีเขาเรียกว่า ยินพลอยยินดีกับเขาด้วย ต่อไปก็ อะโมหะ คือความไม่หลง ไม่หลง คือถ้าคนหลงเนี่ยมันก็จะไปไม่ไปไม่ถูกช่องถูกทางนะ โยมเคยหลงป่าไหม โอ้ยหาทางออกไม่เจอ ไปทางไหนกันดีเนาะเดินไปเดินมาก็ยังวน อยู่แต่ในป่านี่แหละหาทางออกไม่เจอ เรื่องการหลงป่านี่เดี๋ยว มันมี ฟังเรื่องเล่าเข้ามาหลายหลายอย่างเหมือนกันนะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือ อ่า ผิดป่าผิดผีอะไรอะไรประมาณนี้นะเท่าที่เคยฟังมา จาก ไม่มีประสบการณ์เองนะแต่ว่าเท่าที่เคยฟังมา ว่าเป็นว่าเป็นเช่นนี้ จากพรานผู้มีประสบการณ์จากคนที่เคยหลง <laughs> แต่หลงในที่นี้ไม่ได้หลงเฉพาะว่าเราหลงป่านะ หลงผิด เป็นชอบ หลงเห็นผิด ว่าสิ่งนี้ถูกแล้ว คนอื่นไม่ถูก <laughs> เราถูกคนเดียว นี่คือความหลงหลงตัวเอง หลงตัวเองแหละว่าตัวเองนี่ดีกว่าคนอื่น ว่า คนอื่นเขาไม่ดีแล้วนะ อันนี้คือ อกุศลมูล อ่าเขาเรียกว่ากุศลมูลไม่ใช่อกุศลมูลแต่ว่ามันมีคำว่าอะนำหน้าทุกทุกข้อธรรมอย่างเช่นอะโลภะ อะโทสะอะโมหะก็คืออะนี่แปลว่าไม่นะไม่ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันก็ จะเป็นของคู่กันกับกุศลอากุอา อา อกุศลมูล อกุศลมูลก็มีโลภะเลยอันดับแรกนะ โทสะ โมหะ เหมือนกันแต่ว่าไม่มีคำว่าอะนำหน้า โลภะก็อยากได้ของเขาสิเนาะ <laughs> เห็นอะไรก็อยากได้ ทำยังไงก็ได้ขอให้ได้มา แก่งแย่งชิงดีเข้ามาอ่าแก่งแย่งฉกชิงวิ่งราวเข้ามา อย่างเงี้ยนะ นี่เขาเรียกว่า โลภะคืออยากได้ โทสะก็คือความโกรธไม่มีความเมตตาไม่มีความเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ให้กับใคร ไม่มีการโมทนาไม่มีการพลอยยินดี อิจฉาริษยาเขา โมหะหลง หลงแล้วว่าตัวเองนี่ดีไม่ใช่หลงป่าแล้วนะคนนี้ <laughs> หลงว่าตัวเองนี่ดีเลิศกว่าคนอื่นแล้วนะ ทำอะไรก็ต้องดีกว่าคนอื่นเขาไว้ อย่างนี้เขาเรียกว่าหลง คนอื่นมีความคิดเห็นผิดไปหมด เราคนเดียวความคิดเห็นถูก นี่ เขาเรียกว่า กุศลมูลแต่ทั้งหมดทั้งทั้งมวลนั้นมันก็มาจากไหน จากความบริสุทธิ์ใจจากความใสซื่อนั่นแหละนะทำด้วยความใสซื่อทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ มันจะมีความสุขเองแล้วพวกนี้ มันจะได้ผลตอบแทนโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องมีใครมาให้ก็ได้ แต่ว่ามันได้อยู่แล้ว ได้เพราะอะไรเพราะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราทำนี่แหละ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ดูแลคุ้มครองอยู่นะ อาตมาเชื่อเรื่องเทวดามี ความศักดิ์สิทธิ์มีนะไม่งั้นก็คงไม่หลงป่า ไม่งั้นก็คงไม่ พระพุทธองค์ก็คงไม่ สอนพระปริตร ให้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆหรอกนะ นี่อาตมาเชื่อเรื่องนี้เพราะในจริตหกอาตมาบอกไปแล้วว่าอาตมามีครบหมดเลยนะทั้งหก ทั้งหกประการ ที่น้อยมากที่สุดก็คือพุทธจริต <laughs> เอ้าแปดนาทีเข้าไปแล้วเนาะเอ้าวันนี้ก็คงจะ ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร